Okay. Yeah.
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับอยู่กับผมนะครับพิรชัช FCTPchannel นะครับผมแล้วก็พิรชัช เอฟ ซี ที พี Family นะครับผมนะฮะแน่นอนครับเช้านี้ก็ไปเยี่ยมยามนะครับสปป.ลาวนะครับหรือประเทศลาวนะครับดูความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นเนาะ สำหรับวันนี้เองนะครับก่อนอื่นเมื่อพูดถึงประเทศลาวนะครับก็แสดงความเสียใจนะครับที่นะครับมีนักบินสองคนนะครับที่ได้ฝึกบินแล้วก็เครื่องบินตกนะครับ ก็ทำให้เกิดสูญเสียบุคลากรที่สำคัญนะครับของสปป.ลาวนะครับผมนะฮะก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ต่อมาเรามาดูความเคลื่อนไหวของเงินนะครับ อย่างที่ทราบนะครับว่านะครับตั้งแต่มีการปฏิบัติการนะครับบางอย่างเกี่ยวข้องกับ การเปิดธนาคารคำแล้วก็มีการประกาศขึ้นเงินเดือนของคนทั่วประเทศนะครับ ประมาณสองล้านห้าแสนกีบหรือ สี่พัน บาทนะครับก็นับว่าเป็นข่าวดีนะครับของประชาชนลาวนะครับที่รัฐบาลของเขานะครับพยายามนะครับที่จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นนะครับต่อมาครับก็คือค่าเงิน มีคนวิเคราะห์ว่าค่าเงินนี้มันเป็นไปโดยธรรมชาติหรือไม่ อันนี้เราก็ติดตามดูในระยะยาวๆนะครับว่าปฏิบัติการที่เกิดขึ้นคือการแทรกแซงค่าเงินกีบหรือไม่เพราะว่ามีการลดลงมาอย่างแรงนะครับทำให้ดูว่าถ้าเทียบกับเงินบาทคือเงินกีบแข็งค่าขึ้น นะครับตอนนี้นะครับ ที่ดูอยู่ก็คือหกร้อยหกสิบหก นะครับหกร้อยหกสิบหกกีบต่อหนึ่งบาทนะครับ นะก็ติดตามต่อไปว่า ค่าเงินกีบจะลดลงต่อไปหรือไม่นะครับ ขณะเดียวกันนะฮะเงินบาทเองนะครับวันนี้ก็สดใสนะครับเพราะว่าอ่อนลงนะครับคืออยู่ที่ สามสิบสามบาทจุดสองแปดนะครับก็ถือว่าเงินบาทค่อยๆอ่อนค่าลง นะครับย้ำนะครับว่าคนไทย ต้องการให้เงินบาทอยู่ที่สามสิบสี่ สามสิบสี่กว่านะครับต่อหนึ่งดอลลาร์นะครับขณะเดียวกันนะครับ เงินดอลลาร์ ก็แข็งค่าขึ้นนะครับในช่วงนี้พอดี ในช่วงสงครามไม่รู้ว่า ขายอาวุธได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าจู่ๆ เงินดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นนะฮะ ก็อยากให้เงินบาทนะครับย้ำนะอยู่ที่สามสิบสี่กว่านะครับเพราะว่าจะเป็นผลดีต่อหลายๆอย่างนะครับในการส่งออกนะครับแล้วก็เพราะว่าการส่งออกหมายความว่าเขามีบริษัทมากมายที่มีคุณภาพอยู่ภายในประเทศ บริษัทมากมายเหล่านั้นก็จะมีพนักงานที่มีฝีมือแรงงานที่ดีอยู่ในประเทศ ดังนั้นการส่งออกได้กำไรก็จะมีผลมาสู่ประเทศไทย มีความรุ่งเรืองขึ้นได้ นี่คือความต่อเนื่องนะครับการส่งออกนะครับ ส่วนการบริโภคภายในก็ไม่ต้องห่วงครับสินค้าไทยเนี่ยมีคุณภาพอยู่แล้วนะครับ คนไทยมีบริโภคหลากหลายนะครับมีทดแทนกันมากมายนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ต่อมาที่ประเทศลาวนะครับ ก็มีการนะครับตื่นตัวหลายอย่างเนาะนะครับเช่นพยายามที่จะโปรโมทสินค้า ที่ผลิตโดยลาวนะครับอันนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องดีนะ นะฮะเป็นเรื่องดี นะครับเพราะว่า มันจะทำให้ ถ้ามีการซื้อสินค้าของลาวมากขึ้นมากขึ้นด้วยกันเองนะฮะ มันก็จะนำไปสู่การพัฒนา ผลิตภัณฑ์แล้วก็พัฒนาต่างๆภายในประเทศด้วย นะครับถ้าเป็นอย่างนี้ถือว่าดีนะฮะก็คือ เหมือนประเทศไทยเคยมีการ Made in Thailand นะฮะแบบนี้นะฮะก็คือให้มีค่านิยม นะครับส่วนตอนนี้คุณภาพสินค้าก็อาจจะยังไม่ดีมากนะฮะแต่ทุกอย่างมันมีจุดเริ่มต้น นะฮะต่อมาครับ สภาพที่เงินกีบแข็งขึ้นเนี่ย มันเกิดจากอะไร นะครับโดยมากก็คืออันดับแรกเลยครับ เงินกีบไม่ควรจะไหลออกมาก ถ้าเงินกีบไหลออกมากอยู่นะก็จะทำให้เงินกีบอ่อนลง ตรงนี้อาจจะเป็นผลดีจากการพยายามให้คนลาวเนี่ยครับอ่ะหนึ่ง ใช้เงินกีบอ่ะถูกครับสองใช้สินค้าลาวอ่ะถูกครับ เพราะว่ามันจะลดการนำเข้าสินค้า อ่ะอันนี้ดีนะครับ ก็คงกักไว้นะฮะในการสั่งซื้อพลังงานเพราะว่าจะเป็นการทำให้เงินกีบจะทำให้เงินกีบไหลออกมา ถ้าประหยัดพลังงานกันได้นะครับ ประเทศลาวก็จะทำให้เงินกีบแข็งขึ้นได้ นะประเด็นนี้นะครับส่วนส่งออกคง ส่วนส่งออกก็คงยังไม่มีอะไรมากเพราะขาดดุลตลอดนะครับ ส่วน เอฟ ดี ไอ จากต่างประเทศก็คงยังไม่มีนะครับก็แก้ปัญหาในการ ไม่ให้เงินกีบไหลออก อาจจะมีส่วนนะได้อานิสงส์นะครับในการทำให้เงินกีบแข็ง แต่การแข็งลงมาอย่างรวดเร็วนะฮะในวันที่เปิดธนาคารคำ อันนั้นเป็นการแทรกแซงครับ อันนั้นเป็นการแทรกแซง มันก็คงอยู่ในรถแมพนะครับหรือว่าแผนของคนลาวเนี่ยแหละครับหรือรัฐบาลลาวนะครับแล้วก็คนมีปัญญาที่สุดในประเทศลาวต้องมารวมหัวกัน นะครับว่าจะทำอย่างไรมันต้องแก้ไปแต่ละจุดละจุดละจุด สิ่งที่เป็นเงินเฟ้อมาจากนี้แหละครับที่ผมว่าเนี่ยนะก็คือก็คือ รายได้น้อยกว่ารายจ่ายอันนี้ค่อยๆแก้ไป ตราบใดที่ยังนำเข้าสินค้าตราบใดที่ยังนำเข้าพลังงานอยู่นี่คือทำให้ทุกประเทศก็จะเป็นลักษณะเดียวกัน เพียงแต่ว่าประเทศอื่นเขามีส่งออกเยอะ และมี เอฟ ดี ไอ นะฮะที่มีทุนต่างชาติเข้ามา แต่ลาวยังมีปัญหาเรื่องนี้ ขณะเดียวกันลาวต้องส่งเสริมให้คนมาเที่ยวเยอะๆใช้รถไฟฟ้าความเร็วสูงให้เป็นประโยชน์ นะครับก็มาจากจีนนั่นแหละครับจีนเขาจะมาลาว เพื่อผ่านมาไทยหรือเปล่าก็แล้วแต่ครับดังนั้นต้องพัฒนาการท่องเที่ยว แล้วก็ลดกฎหมายบางอย่างนะครับของคนลาวนะครับที่พยายามที่จะทำให้นักท่องเที่ยวมีปัญหา อยากส่งเสริมการท่องเที่ยวแต่กลับปล่อยให้มีปัญหากับนักท่องเที่ยว ผมย้ำนะครับว่าประเทศลาวเนี่ยครับมีทรัพยากรที่ดี แม้จะยังไม่ได้ มีการพัฒนาหลายอย่างนะครับแต่ว่าลาวสามารถขายธรรมชาติได้ อันนี้เซลนะเช่นธรรมชาติ ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ อันนี้ก็คือต้องแก้นะเพราะว่ามันเป็นการความสะดวกเพราะว่ามันทำให้การเดินทางลำบากนะครับต้องแก้ ดังนั้นการท่องเที่ยว ส่งเสริมให้ดี นะครับเพราะว่าเงินกีบอ่อนเนี่ยยังไงมันก็เป็นผลดีต่อนักท่องเที่ยว เพราะเขามาเนี่ยนะฮะ ก็จะได้เงินเยอะ นะฮะ ปรับเรื่องเงินนะครับ มันเยอะเกินไปหมายความว่าตัวกระดาษที่เป็นเงินน่ะมันเยอะเกินไปเพราะว่าตอนนี้ประเทศลาวนะครับ ไม่สามารถที่จะทำให้เงินกลับมาปกติได้แบบว่าเช่น หนึ่งบาทเท่ากับสิบกีบแบบนี้ นะครับการถือเงินก็ไม่มาก ถ้าคนไม่รู้เรื่องค่าเงินนะ เช่นมนุษย์ทำเนี่ยไม่รู้เรื่องค่าเงิน โอ้ยเงินเดือนตั้งสองล้านห้า สองล้านห้ากีบคือหลายคักแท้ เขาจะเข้าใจ แค่จำนวนเงินกีบแต่เขาไม่เข้าใจค่าเงิน จึงมีคนมาบอกว่า ประเทศเรารวยสุด ก็คือใช้ตัวเงินที่เป็นกระดาษที่มากที่สุด เขาก็ยังบอกว่ามึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย เอาเงินเป็นแสนกีบ ไปแลกเงินพันบาทเนี่ยก็คือนี่คือการศึกษาสำคัญที่สุดอย่างที่ว่าขณะเดียวกันประเทศเราเองเป็นประเทศที่มีประชากรน้อยครับ ผมถึงบอกว่าคุณจะต้องทำยังไงก็แล้วแต่ให้ประชากรที่น้อยๆเนี่ยมีสติปัญญาใกล้ๆกับชาวสิงคโปร์ ความเจริญจะเกิดขึ้นทันที นะฮะ นี่คือสิ่งที่มาพูดในเช้านี้นะครับก็คือลาวเองเนี่ยมีจุดที่จะทำให้เงินกีบแข็งอยู่ การท่องเที่ยว การลดการนำเข้า ใช้สินค้าภายในประเทศตัวเอง มันก็จะใช้เงินกีบโดยอัตโนมัติ ยังอยากได้เงินบาทอยู่แต่มันก็ไม่มี ก็ให้คนที่มาทำงานในไทยเขาส่งไปในบ้าน ก็จะทำให้มีเงินตราเข้าประเทศ หรือทำให้นักท่องเที่ยวไทยเข้าไปยังไงนักท่องเที่ยวไทยก็ยังมากอยู่ นะก็ปรับการ แลกเปลี่ยนเงินให้ถูกจุด แล้วก็ประหยัดพลังงานนะฮะพลังงานทำให้เงินลาวอ่อน นี่คือวิธีการแก้นะฮะ เมื่อ รัฐบาลแล้วก็ธนาคารพยายามอัดเงินเข้าไปในระบบ เพื่อฉุดให้เงินกีบเนี่ยสูงขึ้น หรือแข็งขึ้น มันก็จะเป็นเรื่องที่ไม่แน่นอน นะครับไม่แน่นอน ที่เหลือก็ช่วยกันปรับเอานี่คือการอธิบายภายใต้ความอยาก ให้คนลาวก็เจริญรุ่งเรืองตามมา การแก้ปัญหาทั้งหมดในประเทศมันมาจากสติปัญญา เมื่อไหร่คนลาวจะสร้างความรู้องค์ความรู้ให้ด้วยการ ทำให้คนอยากเรียน หลักสูตรเป็นยังไงนะฮะตรงนี้นะฮะ ดังนั้นเรื่องนี้เองนะครับก็อย่างที่ทราบว่านะครับ ประเทศไทยเองนะฮะ ไม่ได้รู้สึกว่าเงินแข็งค่าขึ้นแล้วดีใจครับ นะครับ ดังนั้นที่พูดแบบนี้หมายความว่าประเทศลาวประเทศไทยเนี่ย มันจะตรงข้ามกันทั้งหมด ลาวอยากเงินแข็ง ไทยอยากเงินอ่อนแสดงว่าทั้งสองประเทศจะต้องหาจุดที่ดีที่สุด ของค่าเงินของตัวเอง นะครับเพื่อจะทำให้เศรษฐกิจภายในประเทศ มีความเจริญถาวรต่อไป เพื่อการอยู่ดีกินดีของแต่ละประเทศ โอเคครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ